สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อค่ะกับชีวิตของเหยียนหวังเฟยนะคะหลินเหวยซีนั้นเสพสุขกับสิทธิพิเศษที่เคยเป็นของท่านย่านางอย่างมีความสุขมาก เกาหลันเป็นเทพในด้านนี้ไปแล้ว หลินเหวยซีแค่มองอาหารจานไหนมากหน่อย เกาหลันก็ใช้จานแบ่งมาให้นางได้ในทันที ผ่านไปหลายครั้งเข้า เกาหลันก็พอจะทราบปริมาณอาหารที่หลินเหวยซีรับประทานได้ จำนวนของว่างที่ยกมาย่อมจะกำลังพอดี ไม่เหลือทิ้ง และไม่ถึงกับทำให้หลินเหวยซีกินได้ไม่เต็มที่ หลินเหวยซีกินอาหารได้มากกว่าปกติ โดยไม่รู้ตัว อารมณ์ดีนี่ก็ทำให้เจริญอาหารจริงแท้ หลินเหวยซีวางตะเกียบลง เพิ่งจะบ้วนน้ำชาล้างปาก เกาหรันก็ส่งผ้าเช็ดปากมารอแล้ว ทุกกระบวนการล้วนรอบคอบอย่างไม่อาจว่ากล่าวได้ หลินเหวยซีดูแลจัดการตัวเองได้พอสมควรแล้ว ก็ให้คนค่อยๆประคองลุกขึ้น นางยิ้มเล็กน้อยมองเกาหรัน ลำบากซื่อจื่อเฟยแล้ว ซื่อจื่อเฟยยืนมานานแล้ว อีกสักครู่ข้าจะต้องพบผู้ดูแลโรงนา หากเจ้าเหนื่อยก็กลับไปก่อนเถอะ เกาหลันเช้านี้กินขนมรองท้องไปได้แค่2 คำก็ออกมา การต้องสังเกตสีหน้าและคำพูด เป็นเรื่องที่ใช้พลังงานมาก หลังจากผ่านอาหารเช้ามื้อนี้ ขนมเกาลัด2 ชิ้นในท้องนางก็ย่อยไปหมดแล้ว แต่พอหลินเหวยซีพูดเช่นนี้ เกาหรันจะกลับไปจริงๆได้อย่างไร คงถูกติฉินว่าปฏิบัติแม่สามีแล้วเหนื่อยมากหรืออย่างไร เกาหลันข่มความเหนื่อยล้า ยิ้มตอบว่าจะเหนื่อยได้อย่างไรกัน ท่านแม่ไม่รังเกียจว่าลูกวุ่นวาย ลูกก็อยากจะอยู่รับใช้ท่านแม่อีกสักพัก จะรีบกลับไปทำไมกัน ในเมื่อเกาหรันกล่าวเช่นนี้ หลินเหวยซีก็ไม่เกรงใจแล้ว พาอีกฝ่ายเดินผ่านลานเรือน ไปยังห้องโถงที่เปิดโล่ง ทะลุมาจนถึงฝั่งตะวันออก ที่หน้าประตูห้องโถงมีฉากกำบังลมตั้งอยู่ บังหลินเหวยซีเอาไว้ ให้เห็นเพียงเงารางๆ สาวใช้หลายคนทยอยกันเข้ามา จัดวางเตากำยาน จานผลไม้แห้ง เบาะรองนั่ง และสิ่งอื่นๆอย่างเบามือ พอจัดการเรียบร้อย หวานเย่จึงประคองหลินเหวยซี นั่งตรงกลางตั่งสลักลายที่ด้านหลัง โอบด้วยฉาก5 บานพับ หลินเหวยซีก็คือศูนย์กลางสายตาของทุกคนทั้งห้อง พอนางนั่งลงเรียบร้อย เก้าหรันก็เดินมาถึงข้างตั่ง แล้วก็ยืนสงบนิ่งอยู่ตรงตำแหน่งด้านหลังค่อนไปทางข้างของหลินเหวยซี สาวใช้ออกไปเรียกตัวผู้ที่มาเข้าพบ ผ่านไปคู่หนึ่งก็มีคนนำผู้ดูแลโรงนาที่ต้าชิงของจวนเหยียนหวังเข้ามา คนที่เป็นหัวหน้าเป็นบ่าวหญิงสูงวัยแข็งแรงอายุราว40 สวมเสื้อตัวสั้นเนื้อผ้าหยาบสีน้ำเงิน นางคุ้นเคยกับจวนเหยียนหวัง นางกับสามีเดิมเป็นบ่าวของจวนเหยียนหวัง ดูแลโรงนาที่ต้าชิง ทุกปลายปีจะนำสัตว์ปีกและของสดอื่นๆที่เลี้ยง และดูแลอยู่ในโรงนาตลอดทั้งปี มามอบให้จวนเหยียนหวัง ทุกปีนางล้วนเข้าพบปัวมาม่าโดยตรง แต่ปีนี้พอเข้าเมืองมา นางถึงได้ทราบว่าเหยียนหวังแต่งหวังเฟยคนใหม่ จวนหวังมีนายหญิงแล้ว เรื่องโรงนานำผลิตผลมามอบให้นี้ ปัวมาม่าย่อมมิอาจตัดสินใจเองได้อีกแล้ว ดังนั้นบ่าวหญิงสูงวัยที่คุมโรงนาก็ย่อมต้องมาคำนับหวังเฟยคนใหม่ก่อน ภายในจวนหวัง นอกจากสวนดอกไม้แล้ว ที่อื่นๆล้วนปูลาดด้วยแผ่นศิลา สิงสือราบเรียบ บ่าวหญิงที่คุมโรงนาเดินตามสาวใช้ หน้าตาสะสวยจากประตูข้าง มาจนถึงเรือนจิ่งเฉิงหยวนที่อยู่ใจกลางจวน พอเดินผ่านประตูบานสูงใหญ่ นางก็เห็นกำแพงกำบังกระเบื้องเคลือบลายมังกร สีสันสดใสส่องประกายแววตา สะดุดตามาก ดูมีบารมีน่าเกรงขาม บ่าวหญิงผู้นั้นถูกมังกรพานหลงบนกำแพงจับจ้อง จนใจเต้นแรง ไม่กล้ามองต่อ ได้แต่รีบก้มหน้าก้มตา เดินตามสาวใช้อ้อมหลังกำแพงกำบังไป ก่อนจะเดินต่อไปตามระเบียงทางเดิน มีหลังคาเข้าไปด้านใน บ่าวหญิงคุมโรงนา แม้เป็นชาวนา แต่ก็รู้ว่าเรือนจิ่งเฉิงหยวนเป็นที่พำนับของหวังเยี่ยกับหวังเฟย หลังกำแพงกำบังเป็นลานกว้างขวาง เรือนปีกสองข้างใหญ่โต อลังการอย่างบอกไม่ถูก นางอดที่จะลอบชำเลืองมองไม่ได้ แค่ห้องในเรือนปีกข้างห้องเดียว เกรงว่าคงใหญ่เท่ากับเรือนหลัก ขนาด3ห้องของพวกนางที่ตาชิงอีก ได้ยินสาวใช้ในจวนบอกว่า เรือนปีกข้างพวกนี้ไม่มีคนอยู่ นางได้ยินแล้วแอบร้องเสียดาย ขณะกำลังเหม่อลอยก็มาถึงที่ พอเงยหน้ามองไปก็เห็นเรือนหลักขนาด5ห้อง เชิงชายคางอนขึ้น ห้องโถงใหญ่ตรงกลางสุดตีทะลุโถงอีกสองฟากตรงกลางจัดวางชุดเก้าอี้แล้วก็ยังมีแจกันกับของตกแต่งอื่นๆอีกคิดว่าเอาไว้เพื่อรับแขก มองรอดผ่านโถงที่ทะลุไปถึงกันก็เห็นลานเรือนงดงามต้นไม้ดอกไม้ปลูกไว้อย่างงดงามรอบด้านก็ล้วนเต็มไปด้วยลายแกะสลักอันประณีตบ่าวหญิงคุมโรงนาลอบมองไปสองทีก็ถูกชนเข้าทีหนึ่ง นางเงยหน้าขึ้นเห็นสาวใช้ที่นำทางมองนางอย่างไม่ยินยอมพางกล่าวว่าด้านในคือที่พำนักของหวังเฟยห้ามบังอาจเสียมารยาทบ่าวหญิงโรงนาจึงได้รู้ว่าที่แท้ลานในสวนที่เท้านางกำลังเหยียบอยู่และทำต้องให้ทอดถอนใจอยู่เป็นนานก็แค่บริเวณรอบนอกของที่พำนักหวังเฟยส่วนที่พำนักจริงยังอยู่ลึกเข้าไปด้านในพวกนางเป็นคนนอกได้แต่เข้าพบหวังเฟยที่ลานรับแขกบริเวณรอบนอกเท่านั้นคิดแล้วก็ควรเป็นเช่นนี้หวังเฟยเป็นใครกันที่พำนักของนางจะให้คนอื่นย่างกลายเข้าไปตามอำเภอใจได้อย่างไร พอถูกเตือนสตินางก็ยิ่งรู้สึกเกรงขึ้นมา นางติดตามสาวใช้ไปยืนในห้องโถงที่เปิดทะลุถึงกันซึ่งมีฉากกำบังลมกั้นเอาไว้แล้วก็ได้เห็นเงาร่างอันเลือนลางจำนวนมากยืนรายล้อมคนผู้หนึ่งอยู่สาวใช้ทาบมือประกบกันไว้อย่างสำรวมขณะเดินเข้าไปด้านในเพื่อรายงานจากนั้นมีเสียงถามออกมาว่านี่คือผู้ดูแลโรงนาอำเภอต้าชิงทางฝั่งใต้หรือบ่าวหญิงคุมโรงนาอายุปูนนี้แล้วเพิ่งเคยได้ยินเสียงอันไพเราะเช่นนี้ครั้งแรกไพเราะอย่างไรนางเองก็บรรยายไม่ออกเหมือนน้ำพุเพิ่งผุดขึ้นในฤดูใบไม้ผลิเหมือนหยดฝนบนใบบัวในฤดูร้อนทั้งกังวานใสกระจ่างทั้งอ่อนหวานสนอโสดหาใช่น้ำเสียงอ่อนโยนหวานหยดที่พยายามบีบเค้นออกมาแต่อย่างใด กระแสเสียงสดใสดังมาตรงหน้าบ่าวหญิงสูงวัยได้ยินเสียงนี้ก็สติหลุดลอยพอได้สติคืนมาก็รีบรับคำว่าบ่าวเองเจ้าค่ะด้านในเงียบไปครู่หนึ่งขณะที่บ่าวหญิงคุมโรงนากำลังหัวใจเต้นตุ้มต่อมก็ได้ยินเสียงราวกับเทพธิดาเมื่อครู่ดังขึ้นอีกว่าในเมื่อล้วนเป็นบ่าวจวนหวังก็ไม่ใช่คนนอกห้องโถงทะลุถึงกันด้านนอกจึงหนาวเย็นเข้ามาคุยด้านในเถอะ บ่าวหญิงโรงนาราวกับเหยียบอยู่บนยอดเมฆยังไม่ทันตั้งสติได้ในตอนนั้นถึงกับไม่มีปฏิกิริยายังคงเป็นสาวใช้ด้านข้างที่ถลึงตาใส่เตือนว่ายังไม่รีบขอบพระคุณหวังเฟยอีกบ่าวหญิงคุมโรงนาราวกับเพิ่งตื่นจากความฝันอ้อใช่ขอบพระคุณหวังเฟยเจ้าค่ะ บ่าวหญิงสูงวัยคิดว่าน้ำเสียงนี้เป็นจุดเด่นอันยอดเยี่ยมของหวังเฟยคนใหม่ เจ้านายหญิงในราชตระกูลมักจะมีจุดเด่นของตนเองบางก็เอวบางร่างน้อยบางก็รูปโฉมสะคลานคิดว่าจุดเด่นของหวังเฟยผู้นี้คงเป็นที่น้ำเสียงไพเราะแล้วแต่พอนางอ้อมฉากกำบังลมเข้ามาคุกเข่าโขกศีรษะตอนลุกขึ้นมาก็ลอบเหลือบมองพอได้เห็นก็ทำเอาอุทานโอ้เกือบหงายหลังล้มหวานชิงขมวดคิ้วรีบตวาดเสียงดังบังอาจต่อหน้าหวังเฟยยังกล้าส่งเสียงดัง บ่าวหญิงคุมโรงนาเห็นสตรีที่นั่งอยู่ตรงกลางยกมือขึ้นสาวใช้ที่เมื่อคู่ก้าวออกมาตวาดก็ก้มหน้าถอยหลังไปทันทีแต่สองตายังคงจับจ้องเขม็งจากนั้นสตรีที่ทำให้บ่าวหญิงโรงนาเผลอเสียมารยาทไปจนแทบจะหายใจไม่ทันเช่นนี้ก็มองตรงมาแวบหนึ่ง นางยังยืนไม่มั่นยังไม่รีบเข้าไปประคองนางอีกบ่าวหญิงคุมโรงนาถูกสองสาวใช้กึ่งหิ้วกึ่งประคองขึ้นนางมองหลินเหวยซีอยู่ๆแม้แต่พูดจาก็ไม่เป็นแล้วพออึ้งไปคู่หนึ่งจึงได้พบว่าเมื่อคู่ตนเองเสียมารยาทไปรีบก้มตัวโค้งลงกล่าวขออภัยหวังเฟยโปรดอภัยเมื่อคู่บ่าวตกใจจริงๆถึงได้เสียมารยาทบ่าวมีชีวิตมาหลายปีเพียงนี้ในหมู่บ้านก็เคยเห็นทั้งหญิงสาวกับแม่นางน้อยมามากมาย แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยเห็นผู้ใดงดงามเหนือหวังเฟยเลยไม่สิพวกนางมิอาจเทียบได้แม้แต่ปลายนิ้วท่านหากพวกนางสวยได้สัก1 ใน 10ส่วนของท่านบ่าวก็คงไม่ถึงกับไม่ทันระวังตกใจจนลื่นหงายเช่นนี้ หลินเหวยซีเคยชินกับท่าทางตกตะลึงต่างๆยามที่ผู้อื่นได้พบเห็นตนเองแล้วบ่าวหญิงผู้นี้ก็แค่เกินไปเล็กน้อยทำเอาลื่นล้มก็เท่านั้นหลินเหวยซีฟังคำชื่นชมความงามพวกนี้เข้าหูซ้ายออกหูขวาหาได้เก็บมาคิดอันใดนางเห็นว่าในที่สุดบ่าวหญิงสูงวัยสามารถยืนนิ่งได้แล้วจึงพลิกสมุดในมือพลางถามว่า สัตว์สำหรับใช้เซ่นไหว้หน้าหนาว และที่เตรียมเอาไว้ฉลองปีใหม่ ได้เตรียมพร้อมไว้แล้วหรือในสมุดก็คือรายงานสถานการณ์การเลี้ยงสัตว์ที่โรงนาต้าชิง รอบโรงนามีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ ปีนี้เก็บเกี่ยวได้เท่าไหร่ ต้นฤดูใบไม้ผลิเลี้ยงเป็ดไก่ ปลาวัวแพะและกวางป่ากันเท่าไหร่ ในสมุดจดไว้อย่างละเอียด ฤดูใบไม้ผลิทุกปี แต่ละโรงนาจะต้องส่งรายงาน และปลายปีก็ต้องส่งผลผลิตชั้นดี ใน1ปีเข้าจวน ผลผลิตคุณภาพรองลงมา ก็เอาไปขายในตลาด เงินที่ขายได้ก็ส่งเข้าจวนเหยียนหวัง ตอนปลายปี พร้อมกัน ทุกปีควรส่งมอบเงินเท่าไหร่ก็คือบททดสอบ วิสัยทัศน์และความสามารถของนายหญิง หลายปีมานี้โรงนาจวนเหยียนหวังล้วนดำเนินการเช่นนี้ กล่าวถึงเรื่องสำคัญ เมื่อคู่บ่าวหญิงที่ยังชะเง้อมองที่นั่น ตอนนี้อยู่ๆก็สงบเสงี่ยมขึ้นมา นางถูมือไปมาพลางยิ้มกว้างพูดว่า เรียนหวังเฟย กล่าวตามตรง บ่าวคิดจะส่งมอบผลผลิตให้จวนหวังให้ได้ยิ่งมากยิ่งดี เพียงแต่ปีนี้ผลผลิตไม่ค่อยดีจริงๆ หน้าหนาวปีนี้อากาศยังหนาวมากอีกด้วย คนที่บ้านบ่าวออกไปดูแลสระเลี้ยงปลาทุกวัน 2-3 วันนี้แทบจะพักอยู่ข้างสระเลี้ยงปลาแล้ว แต่ปลาของโรงนาก็ไม่ว่ายน้ำเท่าไหร่ บ่าวรู้ว่างานเลี้ยงปลายปี ปลาทั้งโต๊ะในจวนไม่อาจขาดตกบกพร่อง แต่ปลาในสระไม่ค่อยว่าย เห็นว่าจะปลายปีแล้ว บ่าวเองก็ร้อนใจ โรงนาที่ต้าชิงขนาดไม่เล็ก แค่พื้นที่รอบโรงนาก็มีอาณาบริเวณรวม100 กว่าหมู่แล้ว ชาวนาในพื้นที่ล้วนแต่เป็นคนในกิจการของจวนหวัง และโรงนาในลักษณะเดียวกันนี้ของจวนเหยียนหวังยังมีอีกจำนวนไม่น้อย ทว่าโรงนาต้าชิงแห่งนี้มีความพิเศษอยู่ตรงตำแหน่งที่ตั้ง ซึ่งอยู่ในชัยภูมิที่เอื้ออำนวยยิ่ง ด้านหลังโรงนามีเนินเขา ไม่ไกลออกไปมีน้ำพุจากภูเขาไหลผ่าน ดินหนาอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การขุดสระเลี้ยงปลา งานเลี้ยงประจำปีทุกปีในจวนหวัง อาหารที่ขึ้นโต๊ะครึ่งหนึ่งล้วนเป็นสัตว์น้ำ ดังนั้นโรงนานี้จึงได้กลายเป็นโรงนาที่ไม่อาจมีที่ใดมาแทนที่ได้ ทั้งยังทำให้ผู้ดูแลที่นี่มีหน้ามีตาตามไปด้วยอย่างมาก บ่าวหญิงผู้นี้กล้ามาบอกว่าปลาในสระโรงนาไม่ค่อยว่ายน้ำ ก็พอคิดว่าจวนหวังไม่อาจขาดของสดจากน้ำได้ ตอนนี้ก็ใกล้เดือน 12 แล้ว หน้าหนาวซื้อหากุ้งปลาในตลาดย่อมเป็นเรื่องยาก ดังนั้นพวกนางจึงได้กล้ากระทำการโดยไร้ความยำเกรงเช่นนี้ หลินเหวยซีเคยมีประสบการณ์เรื่องการสมคบคิดกันทั้งในและนอกจวน รวมถึงเรื่องการพอกพลาง ป้องกันตัวของบรรดาผู้ดูแลเหล่านี้มานานแล้ว ดังนั้นนางจึงไม่รีบร้อน เพียงวางสมุดจดรายการผลผลิตลง ดวงตาเป็นประกายวาววาม มองตรงไปด้านหน้าแล้วถามว่า ความหมายของผู้ดูแลคือเช่นไรกัน บ่าวหญิงฉีกยิ้มยิ่งกว้างตอบว่า ใกล้เดือน 12 แล้ว ของเซ่นไหว้บูชาและของขวัญปีใหม่ในแต่ละปีเป็นเรื่องใหญ่ บ่าวเองก็ทราบดีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ดังนั้น2 วันนี้จึงเร่งให้คนเร่งจัดการสระเลี้ยงปลาอยู่ หวังเฟยวางใจได้ ครอบครัวบ่าวดูแลโรงนามานาน มีประสบการณ์ที่สุด ก่อนวันที่ 20 เดือน 12 จะต้องนำปลาสดๆ มาส่งมอบได้อย่างแน่นอน เพียงแต่หวังเฟยเองก็คงจะรู้ว่า เมื่อเกิดเรื่องกระทันหันเช่นนี้ ปลากุ้งย่อมไม่เหมือนพืชพันธุ์ ดูแลยากเป็นที่สุด เงินสดในโรงนาไม่ค่อยพอ หากจะเร่งรีบจัดการสระเลี้ยงปลา เกรงว่าอาจหมุนเงินไม่ทัน พูดไปพูดมา ก็คิดหลอกเงิน หลินเหวยซีหัวเราะเบาๆ สายตานางมองไปยังผู้ดูแลอื่นๆในห้อง เห็นทุกคนต่างก้มหน้านิ่ง ไม่คิดเอ่ยปากอะไร สามารถดูแลจัดการโรงนา พื้นที่นับร้อยหมู่ และผลผลิตสำคัญได้เช่นนี้ แค่คิดก็รู้แล้วว่า สองสามีภรรยาที่คุมโรงนาคู่นี้ พอมีเส้นสายในจวน การมาเมืองหลวงขอเงินจากเจ้านายครั้งนี้ ย่อมแอบเบิกทางผ่านคนอื่นๆมาแล้ว บ่าว พวกนี้ไม่แน่ อาจอยู่ในจวนมา 20-30 ปีแล้ว จึงลื่นไหลยิ่งกว่าไส้เดือนกันมานานแล้ว ทุกคนต่างมีการรับเงินกัน เปิดทางให้กันและกัน ปกป้องกันและกัน นี่ก็คือหลักการดำรงอยู่ร่วม วงความร่ำรวย ส่วนเงินที่หลอกเจ้านายไปได้นั้น อย่างไรกิจการจวนหวังก็ใหญ่โต พันตำลึงโยนลงน้ำจะสักเท่าไหร่กัน จะมาสนใจเงินแค่ไม่กี่ร้อยตำลึงนี่หรือ ขอเพียงสุดท้าย ผลผลิตโรงนาไม่ขาด ไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายใหญ่ ก็คงไม่มีเรื่อง หลินเหวยซีกล่าวว่า ปลายปีแล้วพิธีเซ่นไหว้กับงานเลี้ยงคืนสิ้นปีเป็นเรื่องใหญ่ ชักช้าไม่ได้ เช่นนั้นเจ้าว่ามาต้องใช้ค่าใช้จ่ายหมุนเวียนเท่าใด ตามคาดบ่าวหญิงโรงนาถูมือยิ้ม หวังเฟยคนใหม่งดงามเหล่าเทพธิดา แต่มองแล้วอย่างอายุน้อย ไหนเลยจะเข้าใจในเรื่องโรงนา อีกทั้งยังเป็นครั้งแรกที่มาดูแลงานพิธีเซ่นไหว้กับเทศกาลปลายปีพวกนี้ พอได้ยินว่าข้าวของเกิดความผิดพลาด ย่อมตกใจเสียขวัญ ขอเพียงใช้เงินแก้ปัญหาได้ มีหรือจะไม่รีบควักเงินออกมาให้ พอคิดเช่นนี้ บ่าวหญิงก็ยิ่งยิ้มจริงใจ เลียนหวังเฟย ครั้งเนี้ยเป็นยามเร่งด่วน หากคิดจะให้ทันปลายปี เกรงว่าคงต้องใช้เงินมากสักหน่อย จ้างคนที่ชำนาญมาจัดการ บ่าวคิดว่าหวังเฟยให้บ่าวมาก่อน100ตำลึงก็พอ100ตำลึง หลินเหวยซีอดหัวเราะในใจไม่ได้ ช่างกล้าพูดนัก ครอบครัวขนาด5คน ใช้ปีหนึ่งไม่เกิน10ตำลึง 150ตำลึงสามารถซื้อโรงนาได้ทั้งโรง และยังรวมถึงที่ดินที่ตั้งด้วย บ่าวหญิงผู้นี้อ้าปากมาที100ตำลึง เห็นได้ชัดว่าบ่าวชั่วพวกนี้ฉกฉวยเอาทรัพย์ของเจ้านายเข้าพกเข้าห่อตนอย่างเหิมเกิมถึงปานนี้ บ่าวหญิงที่คุมโรงนาน่าจะเห็นสีหน้าเย็นชาของหลินเหวยซีจึงรีบกล่าวสำทับว่าหลายวันนี้อากาศหนาวปลาในสระนั้นเริ่มไม่ว่ายหากยังไม่รีบช่วยเกรงว่าจะทำให้เสียงานเสียการปลายปีได้ หวังเฟยเองก็คงทราบว่างานเลี้ยงจวนเหยียนหวังครึ่งหนึ่งเป็นสัตว์น้ำสดๆพวกนี้ เมืองหลวงตั้งอยู่ในแผ่นดินตอนในคิดจะกินกุ้งสดปลาสดนั้นไม่ง่าย โรงนาของเราในปีหนึ่งหนึ่งล้วนดูแลประคบประหงมสัตว์เลี้ยงพวกนี้ไม่เคยห่างสายตา100ตำลึงเนี่ยสำหรับหวังเฟยแล้วก็ไม่เท่าไหร่จริงๆแต่ปลาในสระนั้นรอไม่ได้แล้วและหน้าหนาวปีนี้หนาวเหน็บยิ่งการซ่อมแซมบ่อปลาหน้าหนาวเช่นนี้ยากลำบากมากกลับไปก็เกรงว่าคนที่บ้านบ่าวคงไม่ได้นอนไปอีกครึ่งเดือน เก้าหรันฟังออกว่าบ่าวหญิงผู้นี้คิดอ้างเทศกาลปีใหม่มารีดไถเงินทองแต่พอนางได้ยินว่าแค่100ตำลึงก็พลันรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ทุกปีเงินทองไหลออกจากจวนหวังไม่ได้หยุดตั้ง 2-3 หมื่นตำลึงดังนั้นเงิน100ตำลึงเกาหลันไม่เห็นอยู่ในสายตามานานแล้วบ่าวพวกนี้แม้ว่าระโมบแต่100ตำลึงไม่นับว่ามากขอเพียงทำงานได้ดีข้อเสียพวกนี้ก็ปล่อยพวกเขาไปแล้วกันไม่เพียงแค่เกาหลันคนรับใช้ในห้องก็รู้สึกว่า100ตำลึงไม่นับว่ามากแค่เสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับบนตัวหลินเหวยซีก็ห่างไกลจาก100ตำลึงมากแล้วเหยียนหวังชอบอาหารที่ปรุงจากพวกสัตว์น้ำอาหารในงานเลี้ยงสิ้นปีจึงไม่อาจขาดตกบกพร่องในเมื่อใช้เงิน100ตำลึงจัดการแก้ปัญหาได้เช่นนั้นก็ให้ไปเถอะ หลินเหวยซียกถ้วยชาขึ้นจิบเบาๆคำหนึ่งพอวางถ้วยชาลายคามลงนางก็กล่าวอย่างสบายๆว่าในเมื่อยุ่งยากเช่นนี้ก็ไม่ต้องส่งมาแล้วเลี้ยงให้พ้นหน้าหนาวนี้ไปรอฤดูใบไม้ผลิปีหน้าพ่ออวบอ้วนมีเนื้อมากขึ้นค่อยเอาไปขายที่ตลาดก็แล้วกันพวกเจ้าจะได้ไม่ต้องอดหลับอดนอนกันครึ่งเดือนลำบากจัดการสระเลี้ยงปลาในเมื่อลำบากนักก็ไม่ต้องทำแล้วบ่าวหญิงโรงนาตกตะลึงไปทันทีไม่คาดคิดว่าหลินเหวยซีจะถึงกับพูดออกมาเช่นนี้รอยยิ้มบนใบหน้านางแข็งค้างอยู่บ้างขอบพระคุณหวังเฟยที่เข้าใจบ่าวเป็นบ่าวจวนหวังตรากตรำทำงานสักหน่อยเพื่อเจ้านายก็สมควรเพียงแต่ของขวัญปีใหม่เป็นเรื่องใหญ่งานเลี้ยงคืนสิ้นปีย่อมไม่อาจขาดพวกกุ้งปลาอะไรพวกนี้ได้หากจัดหามาไม่ได้ก็คงไปหาซื้อไม่ได้ กล้าเอามาข่มขู่นางหลินเหวยซีเอ่ยอย่างไม่ยี่ละในเมื่อผู้ดูแลไม่อาจนำส่งได้ตามเวลาเช่นนั้นรายการอาหารก็ตัดพวกกับข้าวที่ปรุงจากสัตว์น้ำ 2-3 อย่างนี้ออกไปก็ได้หวานชิงเอารายการอาหารมาหวานชิงอึ้งไปครู่หนึ่งหวานเย่ที่อยู่ด้านหลังกระแทกนางทีหนึ่งนางจึงได้รีบนำรายการอาหารงานฉลองคืนสิ้นปีออกมา บ่าวหญิงคุมโรงนาแอบตื่นตระหนกเล็กน้อยนางลอบส่งสายตาขอความช่วยเหลือไปยังบ่าวหญิงสูงวัยแซ่เจ้าด้านหน้าที่นางได้เจรจาเบิกทางเอาไว้แล้วบ่าวหญิงแซ่เจ้าเป็นคนสนิทปัวมาม่าตอนนี้พอเห็นหลินเหวยซีจะแก้รายการอาหารยกเลิกปลาสดออกจริงก็รีบก้าวออกมากล่าวว่าหวังเฟยเจ้าคะอาหารฉลองปีใหม่เป็นรายการที่อดีตหวังเฟยเซินซื่อกำหนดเอาไว้ใช้กันมาหลายปีอยู่ๆมาเปลี่ยนเกรงว่าจะไม่เหมาะเอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> นางเอกของพวกเราเตรียมนะคะตั้งการปะฉะดะอีกแล้วนะคะแหมแซ่เจ้าเป็นแม่บ้านคนสนิทปัวมาม่าใช่ไหมเดี๋ยวโดนแน่ๆเลยนะคะแล้วยิ่งมีการกล่าวอ้างถึงว่าเป็นรายการอาหารที่จัดมาตั้งแต่สมัยอดีตหวังเฟยเซินซื่อแล้วอย่างนี้ก็ต้องเจอหวังเฟยคนใหม่หน่อยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเดี๋ยวเราไปแรงกันไม่แผ่วกันต่อใน episode หน้ากับชีวิตของหลินเหวยซีค่ะเหยียนหวังเฟยของพวกเรานะคะสวัสดีค่ะ